รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัวชอบไปเที่ยวท่องเที่ยวไกลๆ เป็นครอบครัวค่ะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี เครื่อง สองพันแปด ตัว V นะคะ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ใช้ได้ทุกพื้นผิวถนนเลย ไม่ว่าจะเป็น On Road หรือ Off Road นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ขับมือเดียวการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ รับรายได้นะคะ สามหมื่นสามพัน ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ หมื่นห้าพัน ค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ เบาะด้านในสวยมากๆเลย อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถ Fortuner มือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ และคันนี้ค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ไปเที่ยวกันแบบเป็นครอบครัว แล้วก็ใช้ได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะคะ คันนี้น้ำหนึ่งแนะนำเลยกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี เครื่อง สองพันแปด ตัว V ค่ะ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบแปด นะคะ ใหม่อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะ คันนี้เป็นตัวขับสี่นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดแปด ค่ะ ไปเที่ยวไกลๆได้สบายๆ ใช้ได้บุกลุยได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะคะ กับทุกสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูรอบๆคัน ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำหนึ่งก็รีวิวอยู่ที่โกดัง สาม ของบริษัทเพชรยนต์เช่นเดียวกันค่ะ มาไม่ถูกยกหูโทรหาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูรอบๆคันเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี Projector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เวลาเราสตาร์ทรถเนาะ ก็จะมีไฟค่ะที่ส่องสว่างทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเป็นไฟ Daytime นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็มาพร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียม รับกับกระจังหน้าด้านหน้าที่เป็นโครเมียมค่ะ คันนี้โฉมปี สอ พันสิบแปด นะคะ มาดูฝากระโปรงกันค่ะ เหลี่ยมคมที่ฝากระโปรงค่ะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ นี่สภาพเดิมเลยด้านหน้าค่ะ มีช่องระบายอากาศนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะทำการปรับสภาพมาให้อีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้แม็กอัลลอยสี two-tone ค่ะ แม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะแม็กหกรูนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ คันนี้ได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ก็คือสัปดาห์ที่อ่าสามสิบสาม ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนี่ให้ดูแม็ก นี่ค่ะ เราเก็บให้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บให้นะคะ ลูกค้าขาสามารถเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ มาดูซุ้มล้อกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะอ่ะช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสามารถเข้ามาทดลองขับได้กับ Fortuner ค่ะ ขับสี่นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ ด้านข้าง ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ตัดกับสีดำด้วยนะคะ คันนี้ค่ะมีบันไดข้างสีดำนะคะ ก็ตัดขอบนะคะด้วยสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาสีเงินเนี่ยค่ะอ่า แล้วก็กระจก มองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะตัดกับสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียม คันนี้ได้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ กุญแจ smart keyless นะก็สามารถกดปลดล็อกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลย มาดูตัวรถตรงนี้กันบ้างค่ะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขการันตีสภาพเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ตัวขับสี่ Sigma โฟร์ นะคะ กับ Fortuner รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบุด้วยหนัง อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินค่ะ แล้วก็เพิ่มความหรูหรานะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม นี่ค่ะ กระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะ เป็นไฟฟ้าแต่ว่าเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็ เบาะคู่หน้านะคะ คู่หน้าจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ตรงนี้ scuff plate เป็นพลาสติกค่ะ เป็นโตโยต้านะคะ ตัวกันรอยเวลาเราขึ้นลงเนาะ แล้วก็ตัวน็อตตรงนี้ค่ะนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข น็อตเดิมนะคะ การันตีสภาพเดิมเลย มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ นี่ ตัวน็อตนะคะ ก็เป็นตัวน็อตเดิมๆนะคะ รอยอาร์คเดิมๆ นี่ รอยจุดไข่ปลานะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone เนาะ สีดำนะคะ ตัดกับสีครีมนะคะ จะออกแบบครีมออก อมส้มๆ เหลืองๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเบาะของเขาอ่ะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ออโต้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะ ด้านแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับที่ล็อกเด็กนะคะ ก็คือถ้ากดลงตรงนี้จะเปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ แต่เปิดจากด้านนอกได้นะอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอาไว้กันไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะมีสครับเพจที่เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันก็คือเป็นตัวกันรอยนั่นเองค่ะ นี่ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ นี่ มาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ สนใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของอ่า อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะคะ ยางอะไหล่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว แม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนจะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อเพิ่มความปลอดภัยมั่นใจในช่วงล่างในการขับขี่ค่ะนะคะ ด้านบนค่ะนะคะ เสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบ shark fin นะคะ แล้วก็มี rack ราวหลังคานะคะอ่าสปอยเลอร์รับลู่ลมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นระบบไล่ฝ้านะคะ กระจกเดิมที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านหลังโลโก้เป็นโครเมียมตัวใหญ่ๆตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมที่เขียนว่า Fortuner นะคะ อ่ะมี กล้อง ด้านหลังด้วยนะคะ มีกล้องถอยด้วย ด้านหลังก็จะเป็นไฟฟ้าค่ะนะก็สามารถ เปิดแบบไฟฟ้าป้องกันการหนีบด้วยนะคะ มาดูตัวน็อตด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ จุดไข่ปลารอยอาร์คเดิมๆ การันตีลูกค้าค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับได้ไฟท้ายเดิมจากโรงงานค่ะสแตนเล่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสแตนเล่เดิมแท้จากโรงงาน รอยเมคอัพต่างๆค่ะ นี่ค่ะ รอยครูดรอยไขนะคะ แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะ ก็เบาะสีสวยมากๆเลย ด้านหลังค่ะสามารถพับได้นะคะ อ่าห้าสิบห้าสิบ นะคะ ก็พับ ขึ้น เนี่ยค่ะ แขวนขึ้น ด้านหลัง ได้สองฝั่งเลยนะคะ นี่ อ่า Fortuner นะคะ ก็พับขึ้นด้านข้างเนาะ เบาะด้านหลังก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ ด้านข้างอาจจะได้น้อยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็สามารถวางของหนักๆของกว้างๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะพับเบาะประมาณนี้นะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ กระจกเดิมด้านท้ายไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ กับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ก็มีด้านหลังที่เขียนว่า Sigma โฟร์ ค่ะ ขับ สี่ นะคะ เป็นเครื่อง สองพันแปด ค่ะ สองจุดแปด วิ่งไกลๆได้สบายๆเลยนะคะ คันนี้ ใครที่ชอบรถที่แบบท่องเที่ยว อยากได้รถที่พละกำลังนะคะ สองจุดแปด เครื่อง สองพันแปด ค่ะนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะนะคะ เจ็ดที่นั่งมาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะ สนใจยกหูโทรหาคันนี้ราคา แปดแส เก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ ประมาณนี้ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ รับรายได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพัน ค่ะนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ ซื้อได้เลย สามหมื่นสามพัน มาดูด้านในกันค่ะ คันนี้เบาะหนังสวยมากๆเลยนะคะ เบาะแถวที่สองค่ะนะคะ จะพับได้อยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ ค่ะนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เนี่ยค่ะ แล้วก็ปรับขึ้น อ่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถเดินไปเบาะด้านหลังได้สบายๆค่ะ ขึ้นไปยังเบาะด้านหลังได้กว้างนะคะอ่ะ นี่ แล้วก็มีสามารถเชื่อมต่อกับคาร์ซีทด้านหลังได้ด้วยนะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็มีที่วางแก้วนะคะ สองช่อง ก็วางแก้วได้นะคะ ที่เท้าแขน กระเป๋าใส่เอกสารค่ะ มีทั้งสองเบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะ นะ ตรงนี้นะคะ ก็มี อ่า สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถ เสียบชาร์จได้นะคะ แผ่นยางรองมีให้ครบครบเลยนะคะ มีให้ครบเลย ตัว รอยอาร์คตรงประตูนะคะ เนี่ยค่ะ รอยต่อตัวน็อตนะคะ นี่ สนใจเข้ามาทดลองขับช่วงล่างได้เลยนะคะ แผงประตูนะคะ สีทูโทนตรงนี้ก็จะเป็น Fortuner นะคะ อ่ะ กระจกเดิมนะคะ นี่ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ขับมือเดียวนะคะ ได้เป็นรถขับมือเดียวด้วย เบาะนะคะ ก็มีด้านข้างนะคะ ที่สามารถโอบรัดสรีระได้ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ พวงมาลัย power ค่ะนะคะ ซ้ายขวามีฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ ที่สำคัญค่ะ พวงมาลัยมีลูกเล่นด้วยค่ะ จะมี Paddle Shift นะคะ ที่เวลาเราขับรถเนาะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้ หรือนะคะ จะเล่นเกียร์นะคะ ตรงเกียร์ตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เป็นแบบ sequential shift นะคะ เป็นเกียร์แบบบันได ก็สามารถเป็นเกียร์มันเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะคะ มี cruise control ค่ะนะคะ ระบบในเรื่องของการปรับความเร็วคันนี้ เป็นปุ่ม push start ค่ะ เป็นปุ่ม start stop นะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มนะคะ เป็นแบบ start มือนะคะ มาดูแผงด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างค่ะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ เนี่ยเป็น ออโต้หมดเลยนะคะ กระจกมองข้างก็สามารถพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่ ด้านหน้าด้านในนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ มีเป็นแบบหน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะนี่หน้าจอก็เป็นแบบ สาม ดี สาม มิติแล้วนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก โลนะคะก็หน้าจอนะคะก็เป็นแบบทัชสกรีนนะคะเป็นแบบทัชสกรีน แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะคะแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้ นี่ก็จะ ปรับ เล่นเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ อ่า มีอ่า เอส ดี card นะคะ ให้ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบ อ่า ขับสี่เปลี่ยนค่ะนะคะ เอช สอง นะคะก็คือใช้พื้นผิวแบบธรรมดานะคะประหยัดด้วยนะคะสภาพปกติพื้นผิวแบบสภาพปกตินะคะประหยัดด้วยนะคะมาหมุน เอช สอง หรือถ้าเปลี่ยนเป็น เอช สี่ ค่ะก็คือใช้ในพื้นผิวที่เป็นแบบลูกรังถนนเปียกลื่นนะคะหรือว่าเป็นแบบหินกรวดอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือถ้าเป็น แอล สี่ นะคะต้องใช้กำลังแรงฉุดกระชากนะคะอยู่ในหลุมโคลนบ่อโคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เปลี่ยนเป็น เอช สี่ นะคะหรือว่าตรงนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการลาดชันนะคะที่แบบช่วยชะลอตัวรถในเรื่องของการลาดชันได้ดีนะคะอ่ะนี่ก็ใช้ได้ทุกพื้นผิวถนนเลยนะคะจะบุกถนนแบบไหนเปียกลื่นขรุขระนะคะหรือว่าแบบตกหลุมบ่อโคลนที่อยู่ในโคลนลึกๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะคะในเรื่องของขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะขับสี่ตรงนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะก็ใช้ถนนปกตินะคะถ้าเปลี่ยนเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็เปลี่ยนเป็นสองตัวนี้ได้นะคะอ่ะแล้วก็มีโหมดค่ะนะคะโหมดการลื่นไถล Eco Car Power Mode นะคะก็สามารถปรับโหมดได้ตามใจชอบเลยนะคะตรงนี้ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ่อ เครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะนี่ค่ะก็เสียบช่อง ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อได้ อ่ะนี่ก็คือคอนโซลด้านหน้า มาดูข้อมูลรถกันค่ะนะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะคันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตรงนี้ก็จะมี อ่ะนี่ค่ะก็คือช่องใส่เป็นเหมือนคู่บล็อกค่ะนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีคู่มือนะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะตรงนี้ก็จะมี ช่องใส่แว่นอันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะมีไฟ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะแล้วก็มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะใครที่ต้องการขับสี่นะคะก็ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะ น้ำหนึ่งพาดูซุ้มล้อค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ มาดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ มาดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะ ก็ยังสภาพเดิมสวยอยู่เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีรอยเมคอาร์ตนะคะ รอยไข่ปลานะคะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขนะคะ ตัวน็อตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ซีลซิลิโคน ซีลทางมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ อ่ะ แผ่นเพจค่ะ ปี สองพันสิบแปด อ่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ปี สองพันสิบแปด ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่อง นี่ค่ะ รอย อ่ะ ไฟด้านหน้า ไฟเดิมค่ะ ไทโคอิโตะนะคะ อันนี้ก็คือ รอยอาร์คนะคะ เดิมๆนะคะ มีตัวปั๊ม L นะคะ แล้วก็ตัวปั๊ม R นี่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไฟด้านหน้า ด้านข้างค่ะ ตัวน็อตนะคะ อันนี้อาจจะมีการเก็บรายละเอียดฝากระโปรงเล็กน้อยนะคะ คันนี้นะคะ น่าจะมีการ เอ่อ เก็บงานฝากระโปรงมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ แต่ไฟหน้าไฟหน้าเดิมค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆหากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ ก็นำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าขาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี นะคะเครื่อง สองพันแปด ตัว V ปี สองพันสิบแปด Sigma โฟร์ ค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ รับรายได้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวจบนะคะ หรือว่าลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรู้ผลแล้วด้วยนะคะ ก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วย สนใจยกหูโทรหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ